โอ้โห ดอกโมกครับ ทั้งสวยทั้งหอม ด้วย ปีนี้โอ้โหดอกดกมากๆเลยนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้ขาวๆนะหอมๆนะ ที่ชื่อว่าดอกโมกนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ ที่น่าปลูกไว้ประจำบ้านประจำเรือนนะ งั้นใครที่ กำลังมองหาไม้หอมดอกสวยๆขาวๆอย่างเงี้ยนะ ก็น้าเล็กแนะนำว่า โมกเนี่ยน่าปลูกมากๆเลย ส่วนจะปลูกกันแบบไหนมุมไหนเดี๋ยวน้าเล็กจะบอกนะ ดูเอาไว้ดอกไม้สวยๆกลิ่นหอมมากๆเลย มีดอกให้ชมทั้งปีให้ดอมดมตลอดนะ สุดยอดเลย ครับผมไม้บานหน้าหนาววันนี้ก็น้าเล็กพาเดินชมธรรมชาติในสวนของโรงพยาบาลนะ วันนี้ก็มาดูดอกโมกกันนะ โมกก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่ถือว่าสวยงามนะดอกสีขาวบริสุทธิ์ สวยจริงๆฮะ เป็นไม้ที่มีดอกเป็นพวงนะ แล้วก็มีดอกกันทั้งปีเลยนะ นี่ ความเชื่อโบราณเขาบอกว่าโมกนี้เป็นไม้มงคล เป็นไม้แห่ง ความสุขบริสุทธิ์นะ ใครที่ปลูกไว้ในบ้านก็ทำให้บ้านมีความสุข หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง นะเป็นความเชื่อของโบราณนะ เขาบอกว่าใครที่ จะปลูกนะเพื่อให้เป็นมงคลเป็นมงคลนะ ปลูกไว้ในบ้านเพื่อให้เป็นคุณนะ ก็ควรจะปลูก ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ และควรจะปลูกในวันเสาร์นี่ ก็ลองดูฮะนะใครที่อยากจะปลูกต้นโมกนะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็หาปลูกหากันได้ง่ายฮะนะดูฮะดอกเขา อันนี้ปลูกอยู่ในธรรมชาติไม่ต้องดูแลนะในสวนของโรงพยาบาล ดอกสวยมากๆเลย แล้วกลิ่นหอม ใครได้ดอมดมแล้วจะติดใจฮะกลิ่นของดอกโมกเนี่ย ถือว่าเป็นไม้ที่ มีเสน่ห์นะ วันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ เนี่ย มาดูใกล้ๆฮะดูใกล้ๆกันเดี๋ยว เนี่ย เป็นช่อเป็นพวงสวยงามมากๆเลย มีกลีบอยู่5กลีบนะ ดูพวงที่มัน มีเยอะๆนะ ดอกเล็กฮะประมาณสักเหรียญสลึงเนี่ยนะ ไม่ได้ใหญ่มากมาย นี่ ก็เป็นที่ถูกใจของพวกแมลงต่างๆนะโดยเฉพาะ พวกผึ้งนะชอบฮะ กลิ่นเขาหอมมากๆมาดูดน้ำหวานนะ เห็นไหม สวยงามฮะ นี่ เนี่ยโอ้โหถือว่าเด็ดเลยฮะเนี่ยอย่างนี้เลย สวยมากๆนะดูมุมนี้ สีขาวๆสวยๆ ครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม นะ ไม้มงคลที่ชื่อว่าโมกครับ ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ